มีใครเป็นแบบนี้เหมือนกันบ้างคะ เพิ่งทานอาหารอิ่มไปไม่นานเผลอแป๊บเดียวหิวอีกแล้ว คุณหมอบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เราหิวบ่อยๆ เกิดจาก หก สาเหตุหลักๆด้วยกันคือ หนึ่ง เกิดจากน้ำตาลในเลือดต่ำ เมื่อเราเกิดภาวะน้ำตาลต่ำจะส่งผลให้เราอยากอาหารมากขึ้น หิวเร็วขึ้น หรือบางทีก็มีอาการเวียนศีรษะแล้วก็หน้ามืดด้วย สอง เกิดจากฮอร์โมนเลปติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนควบคุมความอิ่มในร่างกายทำงานไม่สมดุล สาม เกิดจากความเครียด บางคนยิ่งเครียดยิ่งกิน เพื่อให้อาหารไปบำบัดความเครียด สี่ เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้อง อาหารบางประเภทก็ทำให้เราหิวขึ้นได้ ห้า เกิดจากปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่น อาการก่อนมีประจำเดือน การตั้งครรภ์ หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ หก เกิดจากความเคยชินในการกินจุกจิกทุกหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นเวลาที่รู้สึกหิว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือให้ดื่มน้ำเปล่าเพื่อลดความหิว แต่ถ้ายังหิวอยู่ก็ค่อยหาอาหารที่มีประโยชน์มาทานแทน หรือดื่มเครื่องดื่มที่ให้พลังงานต่ำ